คนแรกก็คือพ่อสิงห์ สาธิตงไวยาวัจกรตลาดนก เป็นบัญชีพระบาทครับขออนุโมทนาสาธุ
แสนดีใจ
คุณแก่ครับ
ปลื้มใจ นะพี่น้องวัดศรีสมบูรณ์แสงทองณวันนี้ค่อนชีวิตเกิดมา เพิ่งจะมีด้วยบารมีหลวงพ่อ
ต่อไปก็พ่อครูแม่ขาว
ของวัดเรา
วางโสภา
จัดงานใหญ่บุญใหญ่
กราบเรียนเชิญครับ
ในวันนี้ด้วยประสงค์น้องพี
สาธุ ของกำนันเล็ก
่อยาก บอกเล่า
เป็น
เพื่อสมทบ
ของโสภาสาธุ
ทุนสร้าง โบสถ์วัดเรา ช่วยพระสงฆ์องค์เจ้า
ต่อไปก็ ของพระ
ท่านพัฒนาขอขอบคุณประธาน
แม่ขาว ธุแม่นางรุจิมาแม่ขาว 1,000 บาทนางรุจิมา
ทุกท่าน ที่
1,000 บาท มาเลยครับ แม่ขาวมาเลยครับ แม่ค้าที่การ ชุดแผ่น1,000 บาท ชุดแผ่น1,000 บาท ต่อไปก็แม่ดี
ขอขอบคุณประธาน
ต่อไปก็ แม่ดีเป็น500 บาท
ทุกท่านที่ทั้งเก่าใหม่มากมี
เป็น 500 บาท สา ธุแม่ค้าของเรา
หลากหลายหน้า อยู่ใกล้ไกลทุกคน
แล้วก็แม่นง
ดัน
บัวขาว
ดนมา
ชุดเป็นแม่นง
ขอวันทากราบไหว้
บัวขาว ชุดแผ่น 1,000 บาทสา
กลางใจคุณ
ต่อไปก็
เชิญน้องพี่พี่น้องต้องหมู่บ้าน
แม่เล็ก
มาร่วมด้วยช่วยกัน
หาคำตุ้ยสาครับสา ธุ สาธุ
สนับสนุน
สา
มาเป็นเสาหลักคอยค้ำจุน
ธุ ระบุ ณสมทอง
คอยเกื้อหนุนวัด
1,000 บาทสา
เรา ให้ก้าวไกล
ธุ
การสร้างโบสถ์
ต่อไปก็
ประโยชน์มากมายแท
สา
้
ธุ
ได้แน่แน่บุญกุศ
แม่ทัพทองบุตรสาว
ลนั้นยิ่งใหญ่
ของกำนันเล็ก
ได้โบสถ์งามตามที่
ต่อไปก็จะเป็นของ
เราตั้งใจ
พระอาจารย์
เรียนเชิญครับ
ได้โบสถ์ใหม่ไว้บวชลูกหลานเรา
ตอนนี้รู้สึก
มากันเถิดเชิญมา
ที่ต่าง ว่านะครับ ครับ
พี่น้องเอ๋
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ให้ สาธุสาธุ
ส่วนท่านที่เตรียมไว้นะครับมีคุณรจนาสุขเรืองคุณธวัฒน์สุขเรืองและครอบครัวครับ1,000
ย
บาทครับ รอแถวเลยนะครับ
สาธุสาธุครับ
มากันเถิดเชิญมา
คุณแม่วัฒนาหัวจันทร์อุทิศให้หลวงพ่อปิ่นแม่ปิ่นเก้าทอง
พี่น้องเอ๋ยมาเลยแม่พ่อ
เรียนเชิญครับ
สาธุสาธุ
น้อหนุ่มสาวคุณใครทำกรรมดีชั่ว
เดี๋ยวปีหน้าเราฉลองกันแล้วนะหกเกียรติไม่เกิน
ติดตัวเรา
ชุดของ
ไป ตัวเปล่าเหมือนกัน
คุณอภิวัฒน์ แสงวง
นั่นทุก
500 บาทนางสาวลีนภาวงศ์ 500 บาท
คน ได้แต่บาปกับบุญที่ คุณสร้างม
คุณถีวินสารทิศ
ทุกอย่างชาตินี
คุณสมจิตแหวนวง้
คือเหตุผล
นะครับ รวมทั้งหมดเลยนะครับ
เกิดมารวยสวยหล่อ
1,500 บาท 500 บาท 700 บาทแล้วก็ 500 บาทนะครับชุดนี้
แต่ละคน ด้วยบุญกุศล
นะครับ
นำมา
คุณฝนคุณพงศักดิ์สาธิจันทร์คุณเรียมสาธิจันทร์นะครับ 500 บาทเรียนเชิญครับ
พาเป็นไป ธรร มชาติสัตว์โลกทุกชีวิต มีเข้มคิดบาปบุญ
ท่านผู้ช่วยเบอร์หนึ่งแม่คุณทองใสพงธนู500
หนุน นำให้
บาท
คิดดีชั่วบางครั้ง
เรียนเชิญครับ
ไม่ตั้งใจ สร้างสิ่งใด เอาไว้ ผลตอบแทนม
คุณชุติกา
ีเวลาเท่ากัน
แหวนวงนะครับ
จงอย่าพลัด
1,000 บาท
มาเข้าวัดไม่ต้อง
นะครับ
โอ้เห็นคุณยายแล้วชื่นใจคุณยาย
รอ มีเงินแสนมารวมกันสร้างโบสถ์
ที่นำใส่ซองมาก่อนนะครับมีคุณของคุณแม่ทองมา
วัดขาดแคลนอยู่ต่างแดนไกลไกลกราบเรียน
ได้นำมาให้แล้วนะครับก็จะ
เชิ
ถ้าหากได้ซองมานะครับก็
ญ
เข้าถวายได้เลยนะครับมาไหมครับ ถ้าไม่มานะครับผมจะให้หลวงพ่อท่านยกทั้งหมดเลยนะครับตามรายชื่อนี้เลยนะครับ
มีเวลาเท่ากัน จงอย่าพลัด
มีคุณ
มาเข้าวัดไม่ต้อง
ไพฑูรย์ธรรมบุตร แม่อุทัยธรรมบุตร
รอ มีเงินแสน
คุณแม่นุ่นศรีหาบุตร
มารวม กันสร้างโบสถ์
คุณแม่ตวนสาธิตจันทร์
วัดขาดแคลน อยู่ต่างแดนไกล
ช่วยผู้ช่วย
คุณโสภณนินไทยกับครอบครัวหลวงพ่อบาทนินไทย500
ไกล กราบเรียน
บาทแล้วก็คุณคำสุขเรือง
เชิ
คุณสุภรัตน์นินไทยนะครับ500
ญ
บาทเข้าเลยนะครับทั้งหมดตามรายชื่อเลยนะครับผมลงไว้หมดแล้วนะครับ
มีเวลาเท่ากัน
ไม่ถวายกองบุญเลยครับ
จงอย่าพลัด มาเข้าวัดไม่ต้อง
ไม่มีครับ
รอ
ยังไม่มีชื่อเลย
มีเงินแสนมารวมกันสร้างโบสถ์
ครับ คุณแม่หวน
วัดขาดแคลน
เชิญครับ
อยู่ต่างแดนไกล
ไปเลยครับไปเลย
ไกลกราบเรียน
คุณแม่หวนมาแล้วเสริมนะครับ
เ
ส่วนท่านที่
ชิ
มาทีหลังนะครับที่ไม่ได้แจ้งเนาะ
สาธุยืนได้ยืนได้คุณยายยืนได้คุณยายยืนได้สา
ถ้าท่าน ไม่ผมจะเรียงรายชื่อมาล่างไว้ในสมุดนะครับให้หลวงพ่อ
คุณยายยืนได้เลยครับยืนได้เลยสา
มี
อาจารย์แจกก่อน
ส
เวลา
แล้ว
า
เท่ากัน
จะเอารายชื่อเพิ่มเติมเข้ามาไว้ในสมุด
จงอย่าพลัด
ให้ทางวัดอาจารย์ทางวัดท่านจะได้ดูนะครับ
มาเข้าวัดไม่ต้อง รอมีเงินแสน
เนาะ เพื่อให้พี่น้องเราได้รับทราบก่อน
มารวม กันสร้างโบสถ์
อันนี้ก็ถือว่าเป็นที่ก่อน
วัดขาดแคลนอยู่ต่างแดนไกล
ยกเลิกไว้ก่อนนะครับบางท่านก็ยังไม่ได้จ่ายนะครับในนี้
ไกล กราบเรียน
ยอดณวันนั้นนะครับได้ที่ 24,000 บาทนะครับที่วันที่เราเพลนะครับยอดอยู่ตรงนี้รวมทั้งสองหลวงพี่นะครับที่นำ
เชิ ญ
รายชื่อมานะครับ
มีเวลาเท่ากัน
เนาะพอดีบางท่านอาจจะไม่ได้ถวายวันนี้นะครับก รอวันกฐินก็ได้เช่นกัน
จงอย่าพลัด มาเข้าวัดไม่ต้อง
นะครับ ถือว่าเราได้ร่วมบุญด้วยกันนะครับ
รอ มีเงินแสน
ทายก
สร้าง
มา
ทั้งสอง
พระอุโบสถหลังใหญ่
ร่วม กันสร้างโบสถ์
นะครับเป็นบุญใหญ่ของพี่น้องแสงทองแสงสมบูรณ์ของเรานะครับ
วัดขาดแคลน อยู่ต่างแดนไกล
ก็ พระเดชพระคุณท่านเดินทางมานะครับ
ไกล กราบเรียน
เจ้าคณะจังหวัดท่านก็เดินทางมาเมื่อไม่กี่วันเนาะรับพิธี
เช
เจ้าภาพใหญ่เสีย
ิ
ก็
ผม
ญ
ชมนะครับชมพี่น้องสองหมู่บ้านเร็วมากนะครับที่จะเดินทางไปอย่างรวดเร็วนะครับ
ท่านต้องหาเงินสร้างด้วยต้องสร้างด้วยหาเงินสร้างด้วยนะท่าน
ก็ต้องขอบคุณท่านสมจิตนะครับเป็นผู้ดูแลในส่วนนะครับ
<laughs> โอเคครับสาธุขออนุโมทนาบุญนะเจ้านะ
พี่น้องวัดที่ว่างๆก็แวะชม ดูได้เลยนะครับ
ยิ่งใหญ่ครับยิ่งใหญ่
นะนำเรียนให้
ทำด้วยสร้างด้วยหาเงินด้วยนะ
เพื่อนได้รับทราบเนาะ ก็เห็นหลายท่านร่วมทำบุญก็ ดีใจนะครับ
ที่ได้มาวัดศรีสมบูรณ์วันนี้ก่อนที่จะทอดกฐินในวันอาทิตย์ที่ 23 ตุลาคม 2565 สำหรับ กฐินปีนี้ของเราก็เหลือไม่กี่วันออกพรรษาวันที่ 10 ตุลาคม แล้วก็วันที่ 23 ก็เป็นวันกำหนดทอดกฐินวัดศรีสมบูรณ์แสงทอง ในส่วนของคณะกลุ่มร่วมเดินทางมาทอดกฐินที่วัดศรีสมบูรณ์แสงทองของเราด้วย อย่างไรก็ตามก็ต้องขอฝากพระอาจารย์เจ้าวาด ไวยาวัจกร ผู้ใหญ่ ผู้ช่วยผู้ใหญ่ อบต.คณะกรรมการมัคคนายกและก็ญาติโยมชาวบ้านทุกท่าน เนื่องจากว่าปีนี้ไม่ใช่เฉพาะ ชาวกรุงเทพอย่างเดียวมีชาวฮ่องกงมาร่วมทอดกฐินที่วัดศรีสมบูรณ์ของเราด้วย ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ คงไม่เคยมีชาวต่างชาติ น่าจะมาจาก เขมรน่าจะมี แต่ว่าปีนี้พิเศษเรามีชาวฮ่องกงมาร่วมทอดกฐินด้วยเดี๋ยวเราคุยรายละเอียดกันอีกรอบหนึ่งในส่วนของการเดินทางลงมาก็มีวัตถุประสงค์ อย่างที่หนึ่งก็คือก็มา ทำพิธีในการ ยกกระเบื้องนะถือว่าเป็นปฐมฤกษ์ แล้วก็ ประการที่สองก็คือมารับ จตุปัจจัยที่ทางคณะกรรมการโดยมี พระอาจารย์หลวงพ่อเจ้าอาวาสเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ที่ รวบรวมชาวบ้านที่จะ ร่วมจตุปัจจัย ในการสร้างโบสถ์วัดศรีสมบูรณ์แสงทองของเรา ที่อาตมาภาพได้ประกาศกฐินปีที่ผ่านมาว่าจะสร้างโบสถ์หลังนี้2 ปี ก็ ตอนนี้งานก็ดำเนินไปประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ 60 ถึง 70% นะก็โดยประมาณ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน2 ปี นะโดยประมาณในการสร้างโบสถ์หลังนี้ถามว่า เอาปัจจัยมาจากไหนมีนายทุนหรือเปล่า ในส่วนของปัจจัยมาจาก ทุนของญาติโยมแต่ละท่าน ทั่วสารทิศทั้งต่างประเทศบ้าง แล้วก็ชาวคณะกรุงเทพ ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่รู้จักก็มาร่วมด้วยช่วยกัน ในแต่ละสายบอกต่อญาติพี่น้องบ้างที่อยู่
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ที่ต่างๆก็มาร่วมบุญกฐินก็ที่มาร่วมบุญสร้างโบสถ์กัน
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะ
อาตมาได้แจ้งที่มาที่ไปในส่วนของการสร้างโบสถ์ตรงนี้คือทำในแต่ละรายการ
ทุกคน
อย่างเช่นเวลาที่
มีความสำคัญเท่าเทียมกันหมด
สร้างหล่อเสาก็เชิญชวนญาติโยมทางกรุงเทพใครที่จะร่วมทำบุญเสา
ทำบาทสลึงก็ได้บุญเท่ากันเพราะฉะนั้นก็
ใครที่จะร่วมทำบุญก่ออิฐฉาบผนัง
จะได้เก็บไว้ให้ลูกหลานได้เห็นนะ
ท่านใดที่จะร่วมทำบุญ มุงหลังคา
จ้าสาธ
ก็จะมีญาติโยมร่วมุมาก็ทำให้งานก่อสร้างโดยมี
เก็บไว้ให้ลูกหลานดูเด้อ
ไม่ต้องหยุด ได้ดำเนินงานไปเรื่อยๆหลังจากที่เราได้
สาธุ
หล่อพระพุทธ มหามงคลศรีสมบูรณ์แสงทอง ในวันวิสาขบูชาเดือน 6ที่ผ่านมาดำเนินงาน ในการ ก่อสร้างโบสถ์
สาธุสาธุครับ
มาตลอดจึงทำให้การก่อสร้างมีความคืบหน้าไปเยอะ ก็ ดีใจที่ทางเจ้าวาดทางผู้ใหญ่ทางไวยาวัจกรทาง คณะกรรมการได้ มามีส่วนร่วมแล้วก็ได้ มาร่วมกันในวันนี้อาตมาภาพก็ปลื้มใจที่ญาติโยมมากันเยอะแล้วก็ทางเจ้าวาดท่านก็ เอาใจใส่ แล้วก็ทั้งที่เหมาก็เหมือนกันก็เห็นช่วงหลังๆก็มีเข้าโรงพยาบาลบ้าง ก็ทำให้ รู้สึก ปลื้มใจที่ญาติโยมได้มากันวันนี้เป็นจำนวนมากแล้วก็มาร่วมจตุปัจจัยในการสร้างโบสถ์ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งเป็นของส่วนรวมแล้วก็ที่เราสร้าง เอาไว้ในวันนี้ก็จะตกทอดต่อบรรพบุรุษลูกหลานของเราก็ได้ใช้โบสถ์หลังนี้ไม่ใช่มีอายุแค่ปี2 ปีคุณโยมมันก็อยู่ไปชั่วลูกชั่วหลานของเรานั้นเราสร้างเอาไว้ให้เป็นมรดกเอาไว้ให้ลูกหลานได้บวชได้ใช้ทำสังฆกรรมทางพุทธศาสนาเป็นบุญถาวรคุณโยม ใครที่มาวัดพระเณรได้เข้าไปสวดมนต์ไหว้พระมีงานบวชพระเกิดขึ้นเราก็ได้บุญตลอดเวลาฉะนั้นก็ให้ทุกท่านที่ร่วมบุญครั้งนี้ได้เห็นความสำคัญตรงนี้ก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณบุญกุศลคุณงามความดีที่ทุกท่านได้มาร่วมในวันนี้จงเป็นปฏิพรย้อน แล้วก็น้อมถวายอาจารย์เจ้าอาวาสพระธิการชูชีพที่ตัดธรรมโมให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ได้อยู่จนถึงฉลองอุโบสถนะครับ
<laughs> อยู่เปล่าท่าน
แล้วก็บุญกุศลนี้ก็ให้ญาติโยมที่มาร่วม ถวายวันนี้ทุกท่านให้ร่ำรวยเงินทองให้กลับไปร้อยเท่าพันเท่ามีโชคมีลาภอายุมั่นขวัญยืนจะนึกคิดประสงค์สิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ขอบารมีหลวงพ่อพุทธมหามงคล ศรีสมบูรณ์แสงทองช่วยดล สำเร็จได้คลายทุกปัญหา พระพุทธองค์เป็นที่พึ่งได้ทุกเวลา ทุกกายทุกใจใครมาขอพรได้ดังใจต้องการชายแดนช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ของดีมีอยู่ทั่วถิ่นพระเกจิดังโบสถ์วัดวิหาร พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์และงามอลังการ ตั้งอยู่ที่ตำบลด่านวัดศรีสมบูรณ์แสงทองลำค่า มหามงคล
องค์สุดท้ายก็คือพระอาจารย์เจ้าของคุณ
พระพุทธ มหามงคล
สัก
ศร
ภูทีรภูผา
สมบูรณ์แสงทองงาม